พระธรรมในเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สมเด็จองค์ปฐมทรงตรัสสอนปกิณกธรรมไว้มีความสำคัญดังนี้ หนึ่ง เมื่อฟังข่าวไม่ดีทางโลกและรู้สึกร้อนอกร้อนใจ ให้พยายามข่มระงับด้วยอานาปานสติกรรมฐาน แล้วใช้ปัญญาพิจารณาอารมณ์ของจิตว่า ถ้าหากร้อนรนอย่างนี้เป็นของไม่ดีแน่ ให้พยายามรักษาความเยือกเย็นของจิตเข้าไว้ ให้เร่งแก้ไขจิตใจของตนเอง ตรวจสอบสภาพจิตใจของตนเองตามความเป็นจริง อย่าได้มีความละเลย ถ้าหากต้องการความละเอียดของจิตใจ จะต้องหมั่นตรวจสอบจิตใจของตนเองเข้าไว้ เป็นประจำ จะได้ปรับจิตปรับใจ ให้อยู่ในศีลสมาธิปัญญาได้เป็นปกติ สอง ให้สังเกตอาการของจิตใจ และร่างกายเอาไว้ให้ดี แล้วจงอย่าได้มีความประมาทในชีวิต ชีวิตเป็นของไม่เที่ยง ความตายเป็นของเที่ยง ทุกรูปทุกนาม ตราบใดที่ยังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใด คำว่าเกิด ดับ ย่อมเป็นของธรรมดาของรูปนามนั้น จึงพึงตระหนักเอาไว้ตลอดเวลาว่า คนเราเกิดมาเพื่อตาย แล้วใครตายแล้วจะไปสู่ที่ใดก็ช่างเขาเถิด ที่สำคัญคือจิตใจของตนเองนี้ ตายแล้วจะไปไหน ผู้ที่รับรู้ก็คือจิตใจของตนเองเท่านั้น พึงสำรวมระมัดระวังจิตใจให้เป็นผู้รู้ เพื่อไปสู่พระนิพพาน ตามที่ตนปรารถนา ผู้ไม่ประมาทเท่านั้นจึงจักไปสู่พระนิพพานได้ในที่สุด ให้เอาท่านพระพาหิยะเป็นเยี่ยงอย่าง ท่านกล่าวว่าในช่วงเวลาที่พระพุทธเจ้าบิณฑบาตนั้น ไม่แน่ว่าชีวิตขององค์สมเด็จปัจจุบันจากปรินิพพานก็ได้ หรือแม้แต่ตัวท่านเองที่รออยู่ทางนี้อาจจะตายเสียก่อนก็ได้ เมื่อท่านไม่ประมาทก็จงรีบเดินทางไปพบพระพุทธเจ้าซึ่งบิณฑบาตอยู่ หลังจากท่านได้ฟังพระธรรมเทศนาจนได้บรรลุพระอรหันต์แล้ว ท่านก็ถูกนางยักษินีแปลงเป็นวัวแม่ลูกอ่อนขวิดตาย จงเห็นความตายที่เข้ามาถึงง่ายดายและรวดเร็วอย่างนี้ เป็นจิตสำนึกที่นักปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์จะต้องมีเอาไว้ประจำจิต สาม ทุกข์เสียให้พอต่อต่อไปจะได้ไม่ต้องทุกข์เพราะขันธ์ห้าเป็นเหตุอีก การมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์ย่อมจากหนีจากธุรกิจทางโลกไม่พ้นเป็นธรรมดา เพราะงานทางโลกทุกอย่างล้วนเป็นไตรลักษณ์ ดังนั้นการจัดทำงานทำธุระทางโลก มีความหนักใจอะไรให้ปล่อยวางเสียให้หมด จะได้สบายใจ ไม่มีความกังวล จิตจักเป็นสุข แล้วงานที่ตั้งใจไว้ก็จะลุล่วงไปได้ดี สี่ เรื่องกินเรื่องอยู่ เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค มีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตมาก เป็นการระงับทุกขเวทนาของร่างกาย เป็นการยังอัตภาพให้เป็นไป ผู้รู้ย่อมให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ ด้วยหลักมัชฌิมาปฏิปทา จะได้ไม่เป็นที่เบียดเบียนร่างกาย และไม่เป็นการเบียดเบียนจิตใจที่อาศัยร่างกายนี้อยู่ จงคิดว่าการรักษาร่างกายก็เพื่อจิต มีโอกาสปฏิบัติความดีให้ถึงที่สุด ไม่ใช่รักษาโดยคิดว่าเพื่อจักยินดีที่ร่างกายจักได้มีชีวิตยืนนาน ห้า นับแต่นี้ไป สัญญาจะอนิจจายิ่งขึ้น เนื่องจากอายุมากขึ้น เซลล์สมองทำงานเสื่อมลงหาความสมบูรณ์ไม่ได้ นี้เป็นเรื่องธรรมดาของร่างกาย อย่าไปกังวลใจ ให้รักษาจิตเข้าไว้ เนื่องด้วยสัญญานี้มิใช่เรา เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา การรักษาจิตก็คือ ยอมรับกฎธรรมดาอันเกิดขึ้นกับร่างกาย โดยจิตไม่ดิ้นรนฝืนกฎของกรรมหรือธรรมดาที่เกิดขึ้นในร่างกาย งานทุกอย่างพึงทำด้วยอารมณ์ที่สบายๆ อย่าเคร่งเครียด จะได้ผลงานที่ออกมาผิดพลาด ได้น้อย ให้พยายามระงับความใจร้อน และขี้น้อยใจเอาไว้ และพิจารณาถึงผลดี ผลเสียให้รอบคอบเสียก่อน แล้วจึงทำจึงพูด อย่าทำหรือพูดหรือคิดโดยใช้อารมณ์เป็นหลัก จะทำให้เกิดผลเสียแก่ตนเองในภายหลัง หก หายใจเข้าและหายใจออก ให้พยายามกำหนดรู้ แล้วที่เห็นความทุกข์ควบคู่กับลมหายใจ ก็เป็นการถูกต้องแล้ว เนื่องจากลมหายใจในบางขณะ ก็มีอาการอึดอัด เนื่องจากเกิดอาการปวดของทางเดินของลมหายใจเป็นต้น และเป็นความทุกข์เมื่อกระทบกลิ่นของอากาศ อันเป็นอาหารของลมหายใจ ซึ่งบางขณะก็ไม่ดีเช่นได้กลิ่นควันไฟจากการเผาหญ้า สร้างความอึดอัดให้กับร่างกาย ทุกข์ทั้งหมดเนื่องมาจากการมีขันธ์ห้า ถ้าหมดจากขันธ์ห้าไป พระนิพพานเสียแล้ว ทุกข์เหล่านี้ก็ไม่มี พึงมองทุกข์ให้มากๆ เนื่องจากทุกข์จะเป็นครูสอนจิตให้พ้นทุกข์ได้ในที่สุด เจ็ด อย่าคิดว่าจะสงเคราะห์คนได้ทั้งหมด พยายามลงตัวอุเบกขาไว้บ้าง ทุกคนมาตามกฎของกรรม ใครมีกรรมอย่างไรก็เป็นไปตามนั้น พิจารณาอย่างนี้เอาไว้บ้าง จะมีอารมณ์สบายไม่เดือดร้อนกับใครอื่น และมิใช่เป็นความใจจืดใจดำ หากแต่จิตเยือกเย็นช่วยได้เท่าที่ช่วยได้ ไม่ใช่ช่วยจนเดือดร้อนตนเอง การดำรงชีวิตอยู่ของคนอื่นนั้นสำคัญ แต่อย่าลืมให้ความสำคัญกับการดำรงชีวิตอยู่ของตนเองด้วย ให้คิดถึงความพอดีให้มากๆ เพราะทุกอย่างต้องอาศัยหลักมัชฌิมาปฏิปทา อย่าทำอะไรเกินพอดี แปด พิจารณาลงตัวธรรมดาให้มาก แล้วให้เห็นความไม่เที่ยงให้มาก ฝึกจิตให้ยอมรับกฎของไตรลักษณ์ให้มาก แล้วจะเข้าถึงตัวธรรมดาได้ง่าย ชีวิตเป็นของไม่เที่ยง แต่ความตายเป็นของเที่ยง ให้พิจารณาอย่างนี้อยู่เสมอ จิตจักไม่ได้ประมาท รักษาอารมณ์ให้อยู่ในกุศล ให้รู้จุดหมายปลายทางที่มุ่งจากไปพระนิพพานเข้าไว้อยู่เสมอ สำรวมคือการระมัดระวังกายวาจาใจ ให้อยู่ในศีลสมาธิปัญญา การพลั้งเผลอมีบ้างก็เป็นของธรรมดา แต่พึงเข้มงวดระมัดระวังเข้ามาบ้าง อย่าปล่อยให้หลวมหรือเผลอเรอบ่อย ปล่อยมากไปจักเป็นนิสัย ไม่แก้ไขกายวาจาใจของตนเองก็จักห่างไกลจากมรรคผลนิพพาน เก้า อย่าห่วงใยกังวลกับสุขภาพของใคร ให้ห่วงใยกังวลกับสุขภาพของตนเองเป็นสำคัญ อย่าลืมที่ตรัสไว้ กินให้พอนอนให้พอ แล้วสุขภาพจะดีขึ้นเอง สำหรับจิตใจก็จงพยายามพักผ่อนให้มากๆเช่นกัน อย่าตึงเครียดกับงานการที่ทำ ให้ค่อยเป็นค่อยไป ไม่ต้องเร่งรีบให้เสียอารมณ์จิต คือทำจิตให้ร้อนรน อันหนึ่ง มรณานุสติพึงคิดถึงให้มากๆ แต่ไม่ใช่เครียด คิดถึงแบบเบาๆ สบายๆ ยอมรับนับถือในความตายว่าจะมีแก่ร่างกายของตนเองได้ทุกเวลา ทุกนาที ความประมาทจักน้อยลง ร่างกายเกิดแล้วก็ดับไป นี่เป็นของธรรมดา แม้แต่การดำรงชีวิตอยู่ก็อยู่กับความทุกข์ พิจารณาถึงความจริงจุดนี้ให้มาก แล้วจิตจะทำความรู้จักกับขันธ์ห้าตามความเป็นจริง จิตจักนาย และปล่อยวางอุปทานขันธ์ห้าได้ในที่สุด สิบ หมอจีนเขากล่าวว่าแม้ฤดูหนาวก็พึงให้ร่างกายได้อาบน้ำวันละครั้ง เพื่อจะให้ไอร้อนของร่างกายได้ระบายออกไปบ้าง มิฉะนั้นจะทำให้เกิดอาการร้อนในขึ้นได้นั้น ก็เป็นการถูกต้อง เนื่องจากการอาบน้ำ อาศัยผสมน้ำร้อนก็ไม่เป็นที่เบียดเบียนร่างกายจนเกินไป กรณีนี้ต้องอาศัยความเรียนรู้ในธาตุสี่ จะได้รู้จักความพอดีของการคุมธาตุไฟ ไม่ให้กำเริบจนเป็นไข้ได้ กรณีนี้ให้พิจารณาโดยละเอียด จะได้ข้อมูลอีกเป็นอันมาก ให้ไปคิดเป็นการบ้านก็แล้วกันจงอย่าประมาทในทุกๆกรณี ผู้ที่ระมัดระวังสุขภาพอยู่เสมอย่อมจักอยู่ได้ แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่เดือดร้อนเอาเสียเลย ย่อมเป็นไปไม่ได้ อายตนะยังมีการกระทบสัมผัสแห่งอายตนะนั้น มันเป็นความทุกข์ เป็นความเดือดร้อนที่จิตจำเป็นต้องเป็นผู้รับรู้ ประคองกายและพึงประคองจิตใจให้ดีด้วย เห็นกฎของกรรมเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าประคองอยู่อย่างนี้ก็จะเข้าถึงอริยมรรค อริยผลเบื้องสูงได้โดยง่าย สิบเอ็ด พิจารณาร่างกายแล้ว ให้พิจารณาอารมณ์ของจิตใจด้วย โดยมุ่งเห็นทุกข์จากร่างกาย และทุกข์จากอารมณ์เป็นสำคัญ อันจะนำไปสู่อริยสัจอย่างแท้จริง แล้วจงอย่าไปมองภายนอกว่าทำให้เราทุกข์ ให้มองอารมณ์ยึดร่างกายของตนเอง และยึดความรู้สึกนึกคิดของตนเอง ว่าเป็นสักกายทิฏฐิ เป็นตัวทำให้ทุกข์อย่างแท้จริง การเห็นอริยสัจมีเป็นขั้นๆไปจากระดับพระโสดาบัน ไปจนถึงพระอรหันต์ สิบสอง เพื่อนผู้ร่วมปฏิบัติธรรมกับผม ท่านไม่ได้ไปงานเผาศพท่านเจ้ากรมเสริม เล่าให้ผมฟังว่า ท่านเอาจิตขึ้นไปขอขมาท่านเจ้ากรมเสริม บนพระนิพพาน ท่านสอนว่า อย่าติดพิธี ฉันสบายแล้ว เธอยังลำบากอยู่ ให้ทำใจให้สบาย พยายามละทุกสิ่งทุกอย่างจะได้สบายอย่างฉัน แค่นี้ฉันก็พอใจแล้ว ดีกว่าเธอไปร่วมเผารูปที่ไม่ใช่ของฉัน พิจารณารูปให้มาก พิจารณานามให้มาก ละขันธ์ห้าได้ ก็ถึงซึ่งพระนิพพานได้ เรื่องพ้นทุกข์ไม่มีใครช่วยใครได้ มีแต่ตัวเองต้องทำด้วยตัวเองเท่านั้น สิบสาม การเจ็บป่วยเป็นกฎของกรรม ทั้งหมด อันหนึ่ง คนทุกคนเมื่อมีอายุมากขึ้น โรคกระดูกก็จักถามหา ยิ่งบริโภคอาหารไม่ถูกหลัก รู้คุณ รู้โทษของอาหาร รวมทั้งรู้จักการออกกำลังกายให้เหมาะสมกับโรคที่เป็นอยู่ด้วย หากรู้จักบริหารกายให้เป็นสุข จิตก็จะเป็นสุขไปด้วย โรคเหล่านี้จะบรรเทาเบาบางได้ด้วยการบริโภคอาหารให้ถูกหลัก แต่จงอย่ามัวเมา ว่าเราจักไม่ตาย หรือไม่แก่ไม่เจ็บ ให้รู้เอาไว้ว่า รักษาบำรุงร่างกายอย่างไร ก็หนีความแก่ ความเจ็บตายไม่พ้น นี่เป็นอริยสัจ เกิดเป็นทุกข์ แก่เป็นทุกข์ เจ็บเป็นทุกข์ ตายเป็นทุกข์ อันเป็นกฎธรรมดาของผู้ที่ยังเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสาร ต้องพบกันจนกว่าจะขัดเกลาจิตใจของตนให้พ้นไปจากห่วงวัฏสงสาร ให้เข้าถึงซึ่งพระนิพพาน จึงจะพ้นจากสภาพเหล่านี้ได้ ความตั้งใจมั่นเท่านั้นที่จะทำให้จิตใจได้บรรลุผลตามที่ปรารถนา สิบสี่ พิจารณาทุกข์ให้มากๆ จะได้เข้าถึงอริยมรรค อริยผล เบื้องสูงได้เร็วไว เหตุการณ์ของโลกไม่เที่ยง ชีวิตต่อไปก็จะเสี่ยงต่ออันตราย และความตายมากยิ่งขึ้น พึงทำความไม่ประมาทให้เกิดขึ้นกับจิตเอาไว้เสมอ ให้มีความรู้สึกว่า ความตายสามารถจะเกิดขึ้นกับร่างกายเสมอ และพยายามรักษาอารมณ์มุ่งหวังตั้งใจไปพระนิพพานเอาไว้ให้อยู่ประจำจิตใจอยู่เสมอ พร้อมกับพิจารณาทุกข์ของการมีร่างกายให้มาก แล้วมองทุกอย่างให้ลงกฎของธรรมดาเข้าไว้ จิตจะเป็นสุขด้วยการยอมรับนับถือกฎของธรรมดานั้น สิบห้า ปรารภกิเลสในแต่ละอย่างที่มีอำนาจเหนือจิตใจของพวกเจ้า มิใช่แต่เฉพาะชาตินี้หรอก ชาติก่อนๆกิเลสเหล่านี้ก็พาพวกเจ้าตกอบายภูมิมาแล้ว และเป็นเหตุให้พวกเจ้าต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในห่วงวัฏสงสาร อันเต็มไปด้วยความทุกข์อันหาที่สุดไม่ได้ให้พิจารณาถึงทุกข์ อันเกิดมาจากกิเลสนั้นๆให้พยายามสอนจิตให้รู้จักหลาบจำเข็ดต่อการคบกับกิเลส การปฏิบัติอย่ามุ่งให้ผู้อื่นมาช่วยให้บรรลุในมรรคผล มีแต่ตนเองเท่านั้นที่จะเพียรทำตัวเองให้พ้นทุกข์ สิบหก อย่าคำนึงถึงความเสียใจ ที่จิตใจของตนเองพ่ายแพ้ต่อกิเลสให้มากจนเกินไป ทางที่ถูกจะต้องรวบรวมกำลังใจให้มีกำลังที่จะต้องต่อสู้กับกิเลสต่อไป เรื่องการพ่ายแพ้นั้นเป็นเรื่องธรรมดาอันบุคคลซึ่งยังตัดไม่ได้จะต้องแพ้เป็นธรรมดา เพียงแต่แพ้แล้วก็จงอย่าท้อแท้จะต้องหาทางสู้กับกิเลสนั้นต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ ให้พึงสังเกตดูด้วยว่าทุกครั้งที่แพ้เป็นเพราะสาเหตุอะไร ก็ตอบว่าเพราะขาดสติ ถูกต้องทุกครั้งที่แพ้เนื่องจากขาดสติ เห็นผิดเป็นชอบ จิตใจจิตอ่อนไหวไปตามอำนาจของกิเลส เห็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นจะต้องฝึกสติให้มาก กล่าวคือ อานาปานสติเป็นตัวทำให้มีสติสัมปชัญญะ ให้เป็นที่สังเกตไว้ด้วยว่า เวลาที่ขาดสติขณะนั้นจิตใจไม่ได้รู้ลมหายใจเข้าออกแม้แต่ประการใด อย่าลืมทุกอย่างเนื่องด้วยกัน ฌานไม่เกิดสมาธิก็ไม่เกิด เมื่อสมาธิไม่เกิดปัญญาก็เกิดไม่ได้เช่นกัน จะเกิดได้ก็ไม่แหลมคม เนื่องจากสติสัมปชัญญะไม่ทรงตัว ดังนั้นพึงกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกให้มาก อย่าคิดว่าทำไม่ได้หรือเสียเวลา ให้พิจารณาดูว่าที่แท้อาศัยกำลังใจและสติกำหนดรู้ ก็จักรู้ลมหายใจเข้าออกได้ตลอดเวลา รักษากำลังใจเข้าไว้ด้วยความเพียรแล้วจึงจักมีสติสมบูรณ์ขึ้นมาได้ สิบเจ็ด ร่างกายไม่ดีจะต้องพักให้มากอย่าไปกังวลเรื่องงานทั้งหมด จะต้องรักษาร่างกายเอาไว้ก่อนเนื่องจากจิตยังปฏิบัติธรรมยังไม่จบกิจ ชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง ให้จิตกำหนดพระนิพพานให้มาก พยายามรักษาอารมณ์รักษาพระนิพพานเข้าไว้ให้ขึ้นใจ การรักษาจิตให้ตั้งมั่นจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญต่ออานาปานสติให้มาก แล้วพยายามอย่าสนใจกับจริยาของผู้อื่น ใครทำชั่วก็จงปล่อยวาง กฎของกรรมเที่ยงเสมออย่าทำตนไปเดือดร้อนกับกรรมของบุคคลอื่น สิบแปด ฟังอสุภกรรมฐานมากี่เที่ยวแล้ว เมื่อไหร่พวกเจ้าจักเอาจริงกันเสียที เรื่องของตำราว่ากันคล่องแต่เรื่องของการปฏิบัติหาได้คล่องเหมือนกับตำราไม่ ดังนั้นจึงตัดราคะกับปฏิฆะออกไปไม่ได้จากจิตใจสักที ให้พยายามตรวจสอบกำลังใจขาดบารมีสิบที่จุดไหนบ้าง อารมณ์อสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติจึงไม่มั่นคง รวมทั้งพรหมวิหารสี่ก็ยังไม่มั่นคงด้วย รวมความว่ายังมีความย่อหย่อนอยู่ทุกประการ ให้พยายามกันใหม่ ฆราวาสนี้ได้เปรียบกว่าพระมาก มีการตั้งต้นใหม่กันได้ง่ายผิดกับพระถ้าพลาดพลั้งแล้วก็มักจะตั้งต้นใหม่ไม่ได้ ขาดจากความเป็นพระได้ง่าย แต่ฆราวาสก็ไม่ควรจัดย่ามใจให้มากเกินไป ผิดแล้วผิดอีกไม่ระมัดระวังก็จักเป็นนิสัยไม่ดี ไม่ใคร่จักสำรวมจิตใจ ต่อไปจะทำให้ชินกับความเลว ในเมื่อจิตใจเลวเสียแล้วกายวาจาก็พลอยเลวไปด้วยให้ระมัดระวังจุดนี้เอาไว้ให้ดี สิบเก้า มีข่าวสหรัฐโจมตีอิรักอีก วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครั้งแรกเริ่มเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ทรงตรัสว่าเหตุการณ์ทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นกฎของกรรม อันจะนำไปสู่ความรุนแรงในภายหน้าต่อไป ทำใจให้สบายยอมรับกฎของกรรม ทุกสิ่งทุกอย่างเตรียมการเอาไว้แล้วก็จริงอยู่ พึงสำรวจดูว่ายังมีอะไรบกพร่องอยู่บ้าง ในแง่ของเครื่องดำรงชีวิตอยู่ แต่เมื่อสงครามเกิดขึ้นจริงๆแล้วจะไม่เดือดร้อนเลยย่อมเป็นไปไม่ได้ เพียงแต่เดือดร้อนน้อยหน่อยเท่านั้น สำรวจดูแล้วมีอะไรต้องซื้อก็ให้ซื้อได้อย่ากังวลเนื่องจากต่อไปภายหน้าจะเกิดความขาดแคลนขึ้นมาได้ แล้วให้หมั่นพิจารณาทุกข์ให้มากจิตจะเข้าถึงอริยสัจอย่างแท้จริง อริยมรรคอริยผลเบื้องสูงก็ได้ไม่ยาก ให้พยายามใช้ปัญญาพิจารณาทุกข์ตามความเป็นจริง จิตจะเข้าใจในทุกข์อันเนื่องจากขันธ์ห้าเป็นเหตุทั้งสิ้น ถ้าไม่มีขันธ์ห้าทุกข์เหล่านี้ก็จักไม่มี มองทุกข์แล้วเพียรปล่อยวางให้เห็นเป็นของธรรมดาที่มีขันธ์ห้า มิใช่มองทุกข์แล้วเกาะทุกข์ จิตก็จะยึดทุกข์ของขันธ์ห้าว่าเป็นเราเป็นของเราตลอดกาล อันหนึ่ง การพิจารณาจิตยิ่งโปร่งยิ่งเป็นสุข ด้วยเห็นทุกข์ตามความเป็นจริง เป็นการดำเนินจิตใจไปในทางที่ถูก เรียกว่าเจริญธรรม แต่ถ้ายิ่งคิดยิ่งพิจารณา จิตหนักเศร้าหมองหดหู่ นั่นเป็นแนวทางที่ผิด ให้สังเกตกระแสของจิตเหล่านี้เอาไว้ด้วย ถ้าหากต้องการความพ้นทุกข์ ยี่สิบ เมื่อรู้ว่าร่างกายไม่ดีก็พึงพักผ่อนให้มาก อากาศแปรปรวนทำให้สุขภาพอ่อนแอลง อย่าคิดเปรียบเทียบกับการทำงานเมื่อห้าปีที่แล้ว เวลานี้สภาพร่างกายเปลี่ยนไป เนื่องจากอายุมากขึ้น ความเที่ยงของร่างกายไม่มี ให้ยอมรับนับถือตามความเป็นจริงของร่างกายว่า ย่อมมีแก่มีเจ็บมีตายเป็นของธรรมดา การรักษาร่างกายย่อมเป็นไป เพื่อระงับทุกขเวทนา เป็นการทำเพื่อให้จิตผู้อาศัยร่างกายนี้ จะได้มีความสุข มีกำลังใจเต็มในการปฏิบัติธรรมเพื่อพ้นทุกข์สืบไป พร้อมกับยอมรับนับถือกฎของธรรมดา ถ้าไม่มีขันธ์ห้าเสียอย่างเดียว เวทนาแห่งความแก่ความเจ็บ ความตายย่อมจักไม่มี พิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงให้มาก จิตจะได้เป็นสุขจากการยอมรับนับถือของกฎธรรมดานั้น เป็นอันว่าหากร่างกายไม่ดี ก็จงอย่าฝืน ให้กายได้พักเพราะกายนี้หาใช่